ลดน้ำหนักลดพุงห้ามทำ5สิ่งนี้ถ้าอยากลดน้ำหนักให้ได้ผลสวัสดีครับผมโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้วันนี้คุณดูแลสุขภาพตัวเองแล้วหรือยังไม่มีใครสามารถดูแลสุขภาพคุณได้ดีนอกจากตัวคุณเองครับฟังคลิปนี้ครับจนจบคุณจะรู้ว่าลดน้ำหนักลดพุงห้ามทำ5สิ่งนี้ครับถ้าอยากลดให้ได้ผลครับถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับผม ถ้าอยากลดน้ำหนักครับให้ได้เห็นผล คุณนะครับจะต้องทำสิ่งนี้ครับที่ผมจะพูดเพราะว่าคุณนะครับลดน้ำหนักได้คุณก็จะกลับไปอ้วนอีกและน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นได้อีกครับดังนั้นคุณจะต้องฟัง5ข้อนี้กันเลยครับทุกคนข้อที่1ครับห้ามมองหาตัวช่วยเลยครับพวกหาอะไรอาหารเสริมพวกยาลดความอ้วนสมุนไพรลดความอ้วนครับจะทำให้น้ำหนัก แบบลดแบบไม่ยั่งยืนครับและก็จะส่งผลต่อสุขภาพของคุณอีกด้วยครับโดยอย่างยิ่งครับพวกที่บอกว่าตัว มีตัวช่วยลดความอ้วนเห็นผลภายใน1อาทิตย์หรือภายใน1เดือนครับเขาใส่อะไรบ้างเราก็ไม่รู้ครับอาจจะทำให้เกิดไทรอยด์เป็นพิษได้นะครับถ้าเรากินนะครับเรากินแล้วรู้สึกว่าเหงื่อออกเยอะคุณก็คิดว่ามันเผาผลาญดีจริงน้ำหนักลดลงด้วยแต่วิธีที่ถูกต้องครับคุณจะต้องไปที่ แก้ที่สาเหตุครับผมพูดถูกไหมครับแต่ถ้าทุกคนครับรู้ระบบในร่างกายของคุณก็สามารถลดน้ำหนักร่างกายของคุณเรานะครับผมก็จะใช้พลังงานอยู่2รูปแบบครับ1คือน้ำตาล2คือแป้ง และไขมันครับผมแต่น้ำตาลครับกับแป้งในร่างกายไม่สามารถใช้ได้มากกว่าครับยิ่งคุณกินน้ำตาลและแป้งมากเท่าไหร่ครับร่างกายก็จะใช้แต่น้ำตาลและแป้งครับ ที่คุณกินเข้าไปครับ เลยไขมันครับก็ไม่ได้ถูกมาใช้ครับน้ำตาลที่คุณกินเข้าไปมันก็จะเปลี่ยนเป็นแป้งไปตรงตับและกล้ามเนื้อครับแต่มันไม่มีเนื้อที่ คือเนื้อที่มันน้อยครับผม มันก็จะเก็บกลายเป็นไขมันครับตามส่วนต่างๆของร่างกายพุงแขนขาเพราะมีปริมาณที่เยอะมากๆครับเนื่องจากครับคุณใช้ระบบพลังงานที่ไม่ถูกต้องนั่นเองครับดังนั้นครับคุณจะต้องแก้ที่ต้นเหตุครับคุณจะต้อง กินน้ำตาลแป้งนะครับให้น้อยลงครับเพื่อให้ร่างกายไปดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานแทนนั่นเองครับพวกอาหารเสริมต่างๆก็ไม่มีความหมายครับที่คุณจะต้องกินเลย ต่อมาครับข้อที่2ครับที่คนส่วนใหญ่ทำกันคือกินน้อยๆออกกำลังกายเยอะๆครับยิ่งคุณกินน้อยและออกกำลังกายเยอะยิ่งทำให้ร่างกายของคุณหวงไขมันนั่นเองครับสุดท้ายนะครับมันก็จะทำให้คุณโยโย่นั่นเองเมื่อคุณกินอาหารน้อยร่างกายของคุณก็จะคิดว่าจะทำอย่างไรดีร่างกายมันไม่มีสารอาหารเลยก็เลยต้อง ไปลดระบบการเผาผลาญของคุณลงนั่นเองครับอะไรบ้างที่ฉันตัดออกเราก็ตัดออกให้หมดครับคุณก็เลยทำให้คุณดู ผอมโซครับเพราะว่าร่างกายครับจะไปสลายกล้ามเนื้อไปใช้เป็นอันดับแรกเลยครับคุณก็จะผอมและดูไม่ดีอีกด้วยนะครับพอคุณทนไม่ไหวครับอยากกิน อยากกินครับเพราะว่ากล้ามเนื้อของคุณนะคือตัวช่วยในการเผาผลาญพลังงานแต่ช่วงที่อดครับร่างกายสลายกล้ามเนื้อของคุณไปหมดแล้วครับแล้วคุณครับกลับมากินอีกน้ำหนักของคุณก็เลยอ้วนเอาอ้วนเอานั่นเองครับข้อนี้ไม่ควรทำเลยนะครับผมต่อมาครับข้อที่3ครับให้คุณเลิกนับแคลอรี่ครับก็อาจจะงงๆอยู่ใช่ครับเพราะว่าร่างกายของคุณน่ะไม่ใช่ตาชั่งไม่ใช่เครื่องคิดเลขครับสารอาหารหลักๆที่คุณต้องกินให้พลังงานก็คือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันครับพลังงาน3ตัวนี้ให้พลังงานก็จริงแต่ร่างกายครับใช้พลังงานจริงอยู่แค่2พลังงานครับคือน้ำตาลแป้งกับไขมันนั่นเองครับส่วนโปรตีนครับร่างกายก็จะเอาไปใช้เป็นพลังงาน เพราะว่าจะเอาไปใช้ในการดูแลร่างกายซ่อมแซมสิ่งที่สึกหรอในร่างกายของเราครับดังนั้นการครับที่คุณ จะต้องคำนวณครับโปรตีนเท่าไหร่คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ไขมันเท่าไหร่ครับมันเลยไม่ถูกต้องเสมอไปนั่นเองเพราะว่าร่างกายนะครับของคุณน่ะไม่ได้นับโปรตีนเป็นพลังงานหลักนั่นเองครับ เช่นนะครับคน2คนครับใช้พลังงานเท่ากันกินเท่ากัน อีกคนครับกินแป้งที่เยอะอีกคนครับกินไขมันที่เยอะก็จะได้พลังงานที่ไม่เหมือนกันนะครับมันไม่เกี่ยวนะครับว่าคุณกินแคลอรี่เท่าไหร่แต่ขึ้นอยู่ว่าคุณกินสารอาหารอะไรครับดังนั้นการนับแคลอรี่ครับไม่ค่อยมีประโยชน์ในการที่จะลดน้ำหนักมากครับแต่มันเกี่ยวว่าคุณกินสารอาหารอะไรมากกว่า นับแคลอรี่ไปแต่กินสารอาหารไม่ถึงมันก็ไม่มีประโยชน์ครับในการที่นับแคลอรี่ดังนั้นครับคุณจะต้องกลับมาดูว่าช่วงนี้ คุณกินน้ำตาลและแป้งเยอะไปไหมครับต้องลดไหมเปลี่ยนน้ำหวานครับไปเป็นน้ำเปล่าน้ำชาที่มีส่วนผสมของน้ำตาลไหมแค่คุณเข้าใจในข้อนี้ครับในแต่ละมื้อคุณก็กินสารอาหารเข้าไป ต่อมาครับข้อ 4 คุณจะต้องมีช่วงเวลาที่หยุดกินไม่ควรที่จะต้องกินตลอดเวลาตลอดทั้งวันเลยครับเป็นการช่วยให้คุณลดได้เร็วครับในการลดสมัยก่อนครับให้แบ่งทานให้ได้หลายๆมื้อเป็นมื้อเล็กยิ่งคุณกินมากเท่าไหร่ครับก็จะมีน้ำตาล ในเลือดที่เยอะครับใช่น้ำตาลใช้หมดก็ดีแต่ถ้าร่างกายใช้น้ำตาลไม่หมดก็จะกลายเป็นไขมันนั่นเองครับเดี๋ยวกินน้ำตาลก็ขึ้นเดี๋ยวกินน้ำตาลก็ขึ้นอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับผมดังนั้นครับคุณจะต้องมีเวลาหยุดทานครับรวมถึงครับการจัดเวลาการทานให้เป็นเวลาครับเพื่อให้ร่างกายครับมีเวลา ไปดึงไขมันมาใช้ครับ ให้คุณงดทานอาหารให้ได้มากกว่า 12 ชั่วโมงขึ้นไปใน 1 วันครับ ไม่ว่าคุณจะเริ่มกินมื้อแรกกี่โมงก็ตามครับ เช่นเริ่มกินมื้อแรก 8 โมงเช้า กินมื้อเที่ยงตามปกติ และให้กินมื้อเย็นครับ ไม่เกิน 2 ทุ่มครับ และหลังจากนั้นให้หยุดการกินไปถึงมื้อเช้าในวันถัดไปก็คือประมาณ 8 โมงเช้า คุณครับก็จะมีเวลาการอดได้ 12 ชั่วโมงครับ ร่างกายก็จะไปดึงไขมันมาใช้นั่นเองครับ ยิ่งคุณจบมื้อเย็นให้ได้ ประมาณ 6 โมงเย็น คุณก็จะมีเวลาอดได้ตั้ง 16 ชั่วโมงครับ ยิ่ง ดึงไขมันมาใช้ได้ดีมากๆครับ วิธีนี้คือการลดแบบ IF หรือ Intermittent Fasting นั่นเองครับ ใครอยากได้แบบเจาะลึกครับ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ที่บนวิดีโอเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับผม ต่อมาครับข้อที่ 5 ที่ทุกคนตกมาตายครับ เลือกทานสารอาหารที่ถูกต้องแล้ว แบ่งเวลาการทานที่ดีแล้ว หลุดไปกินน้ำตาลและแป้งครับ ก็ทำให้กลับไปอ้วนได้ครับ เพราะว่าออกกำลังกายที่ผิดนั่นเองครับ ถ้าอยากที่จะลดน้ำหนักให้ออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งครับ ก็คือการสร้างกล้ามเนื้อตามส่วนต่างๆของร่างกายครับ ก็จะเป็นการช่วยเผาผลาญไขมันครับ ยิ่งคุณนะครับ มีกล้ามเนื้อมากเท่าไหร่ครับ การเผาผลาญของคุณก็ยิ่งดีเปรียบเหมือนนะครับ เตาเผาพลังงานครับ เพื่อช่วยในการลดน้ำหนักที่เห็นผลครับ ส่วนการออกกำลังกายดูแลสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรงรวมทั้งหัวใจแข็งแรงครับ ก็คือการออกกำลังกายแบบ cardio ครับ เช่นเดินวิ่งว่ายน้ำขี่จักรยาน หรือทำกิจกรรมต่างๆที่เคลื่อนไหวนั่นเองครับ ให้นะครับ คุณเลือกการออกกำลังกายที่ต้องการที่จะลดน้ำหนัก หรือดูแลสุขภาพครับ คุณลดน้ำหนักครับ คุณก็สามารถนะครับ ทำ weight training และ cardio ไปพร้อมกันได้ครับ แต่จะเน้น weight training ให้เยอะกว่านั่นเองครับ หรืออาจจะสลับวันเล่นก็ได้ครับผม ถ้าคุณลดน้ำหนักแล้วนะครับ น้ำหนักของคุณลดลงแล้วครับ กลับมาอ้วนอีกให้คุณนะครับ กลับไปเช็ค 5 ข้อนี้เลยว่าคุณทำข้อไหนผิดหรือเปล่า ถ้าคุณทำ5ข้อนี้ถูกต้อง คุณจะไม่มีวันอ้วนต่อไปเลยครับ โค้ชโจก็จะสรุปให้นะครับ ข้อที่1ครับ ไม่ต้องใช้ตัวช่วยเลยครับ พวกอาหารเสริมยาลดความอ้วนใดๆทั้งสิ้นครับ ข้อที่2ครับ ไม่ควรกินน้อยและออกกำลังกายเยอะครับ ร่างกายของคุณจะคิดว่าคุณขาดสารอาหารนั่นเองครับ ข้อที่3ครับ ให้คุณครับเลิกนับแคลอรี่ครับ หันมาให้ความสนใจกับสารอาหารจะดีกว่าครับผม ข้อที่4ครับ จัดเวลาการทานให้มีช่วงกิน ช่วงอด ข้อที่5ครับ ออกกำลังกายที่ผิดก็คือให้ออกกำลังกายด้วยการเวทเทรนนิ่งสำหรับต้องการที่จะลดความอ้วนนะครับผม ถ้าใครนะครับถูกใจคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอกันนะครับผมและมาเจอกันใหม่ครับกับช่องโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ครับใครที่มีปัญหาสุขภาพครับก็พิมพ์ใต้คลิปวิดีโอเลยครับเดี๋ยวผมโค้ชโจจะมาตอบให้กับเพื่อนๆทุกคนครับผม
แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณของผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ50 60ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน